ทอทอบรสวัสดีครับวันนี้ยอยู่กับบูช่างต้นท่าทาชนบุรีนะลูกค้าส่งรถมาให้ตรวจเช็คนะก็คือสองคันบริหัาดเดียวกันเบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถตัวนี้เร่งไม่ขึ้นแต่เบื้องต้นนะตอนนี้ไฟไม่มีในหม้อบแบตไฟไม่มีเลยนะไฟหมดตตาร์ไม่ติดแล้วก็คอยนะทั้งเกตคอยตัวนี้หมดเลยใช้ไม่ได้นะช็อต แล้วก็ระบบไฟนะดูนี่ไม่รู้ว่าคืออะไรต่อไว้สายไฟเต็มเข้าไปนี้ชุดกล่องฟิวนะน่าจะเป็นพัดลมหรือไงอ่าพัดลมพัดลมนะก็ท่อการ์ดรั่วนี่แตกนี่นะฮะตัวต้านทานสายไฟคอยสายปั๊กคอยฮะ ระบบแอร์ตัวสวิตตัวนี้ยแรงดันตัวนี้นะตัวนี้ข้ามคนละอย่างกันนะที่ใส่มาข้ามคนละอย่างปักนี่นนไม่รู้ว่ามายังไงนะโอเคน่าจะเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาไล่ดูอีกทีนึงหลังจากเอาแบตเตอรี่มาใส่นะฮะหลังจากเอาแบตเตอรี่มาใส่แล้วนี๋ยรรีโมทนะใช้ไม่ได้นะเนี่ย กดล็อกกดล็อกใช้ไม่ได้เลยไฟติดอยู่หน้าสีแดงแต่ไม่สามารถใช้ได้งานได้อ่แล้วก็มีการ์ดรั่วเสียงการ์ดรั่วนะมาดูสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะปืดกุญแจดูไฟกระพริบอยู่นะลูกกุญแจล็อกลูกกุญแจล็อกอยู่สตาร์ทกรณีนี้นะ คือหลักๆเลยถ,ถ้าเกิดไฟลูกกุญแจล็อกแบบนี้นะแล้วเราไม่ปลดล็อกที่รีโมทเราไม่ปลดล็อกที่รีโมทนะมันจะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้คือเครื่องไม่หมุนนั่นเองแต่อันนี้เครื่องมันหมุนนะเครื่องมันหมุนก็แสดงว่าน่าจะต่อสายไฟค่อมตรงไว้นะต้องต่อสายไฟค่อมตรงไว้ต้องไล่ระบบไฟทั้งคันนะคันนี้เดี๋ยวเราลองมาลองทําการ เลื่อรีโมทใหม่ดูนะว่าจะเข้ากับกล่อง ECU ไหมนะจะ,จะเซตรีโมทดูนะว่าเข้าไหมนะฮวิธีการเลื่อนรีโมทอ่ะทาตามนี้เลย ่ติดเปิดห้าครั้งดูสัญญาณไฟกระพ,พริบค้างไหมนะค้างปุ๊บกดอกดที่รีโมทนะฮะมีเสียงตอบรับอยู่ก็แสดงน่าจะปลดล็อกได้แล้วนะอฮดไฟพามาดูดิว่าใช้ได้ไหมปลดล็อกได้ล็อกล็อกไม่ได้ อ่ะแต่ปลดล็อกได้นะลูกกุญแจหายไปแล้วนะอ่าอันดับนี้ลูกกุญแจหายไปแลวอ่ะตตาร์เครื่องดูดิอ่าตตาร์ไม่ติดแต่ตอนนี้กุญแจสามารถปลดล็อกได้แล้ว,ลลวนะฮะนนจแะะจ,ะาแนนจสามารถปลดล็อกได้แล้ว,นะเ,รรลลวเรือรีโมทเรียบร้อย<ม>ก็หลักๆเลยก็จะมีการลว มีเสียงการ่วโอเคดูนะเราล็อกกุญแจเนี่ยเรากดล็อกเนี่ยทำงานอยู่นะแต่มารถมันไม่ล็อกนะปลดล็อกแต่ปลดล็อกอะปลดได้เห็นไหมไฟกระพริบให้ดูไฟกระพริบป,ปลดล็อกนะโอเคก็จะแดงว่าไม่รู้ว่าตัวข้างในตัวเซนทรอนล็อกเตียหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็คือปลดล็อกได้มาตรฐานคอือปกติแล้วแต่มาไล่ดูอีกทีนะ เยอะคันนี้น่าจะเยอะเอากล่องมาลองใส่เทสดูนะกล่องลองใส่เทสดูอ้าวติดเครื่องเลยลองเล่ไงไหเร่งเติมเบิ้นเลยเบิ้นเลยร้าอ,อลดเร่งได้แต่เครื่องเดินรอบเดินเบาเดินหอมเดินสั่นนะฮะ เดินไม่นิ่งชอบเดินเบาไฟโชว์เยอะบานเลยนะฮะขึ้นเต็มไปหมดโอเคเดี๋ยวลองลบดูกัน ลองลบไฟโชว์แล้วเครื่องเดินนิ่งอยู่นะดูมีโค้ดค้างไหมอ่าโค้ดไม่มีค้างอันนึ่ง้วอ่าโค้ดไม่มีค้างนะลบโค้ดออกเดินนิ่งต้องลองดูว่ากล่องมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะ เพราะว่าระบบไฟมันช็อตแต่เบื้องต้นตอนนี้โค้ดยังไม่เครนเงนะเดี๋ยวไปวัดกําลังอัดเครื่องยนต์ดูก่อนเดี๋ยวเรามาวัดกําลังอัดดูนะฮะอ่ะเริ่มต้นที่สูบหนึ่งก่อนอ่ะวัดกาลังอัดสูบหนึ่งอ้าวอสูบหนึ่งได้สิบเอ็ดนะวัดกําลังอัดสูบสองนะอ้าวโอ่สูบสองได้ประมาณ สิามนะกำลังอัดสูบสามนะอา้าวพอเรียบร้อยเอาอีกทีไม่ขึ้นเลยนะอกำลังอัดสูบสนะี่นะอ้าวสองสูบนี่ไม่มีกำลังอัดเลยมาดูนะก่อนจะเปิดฝาเดี๋ยวเรามาล็อกมาร์กดูก่อนนะพะเก k นไอดี่นะะ ปเกนีนปเกีนในดีนะปะเกีนในดีปเกีนในดีเสียด้วยโวูปเกีนในดีก็กรอบเลยนะฮะแไม่ได้เปลี่ยนปเกนีนในดีแล้วก็มาร์กไม่ตรงเลยนะตอนเนี้ยดูมาร์กตอนนี้ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ตรงก็คือหลักๆเลยมูเล่ก็เชื่อไมไว้นะเนี่ยเนี่ยน็อตมูเล่ขยับก็หลุดแล้วนะไม่แน่นนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาดีกว่าดูอันนี้รอยเชื่อมไหมนะโเเดี๋เปิดฝาไปทําเลยโคตรแน่ๆเปิดฝาสูบออกมาดูนะดูประเก็นนะประเก็นเป็นประเก็นหนังนะแบบนี้อ่าใช้ไม่ได้นะครับดูเห็นไหมน้ําลงไปในหัวลูกสูบเลยอะน้ําลงไปหัวลูกสูบป,ประเก็นขาดอ่าเนี่ยบางคน ลูกค้าบางคนโทรมาถามนะว่าเนี่ยปะเก็นที่มันมีอยู่ที่หนึ่งอนะที่ขายนะแบบเนี้ยแล้วก็หรือว่าจะาไปตัดดีอะไรเงี้ยเนี่ยผลของการที่ไม่ใช้ปะเก็นแท้นะปะเก็นแท้มันจะเป็นปะเก็นเหล็กเนี่ยถ้าตีมาแบบนี้ยังไงก็เรียบร้อยครับใช้ไม่ได้อันนี้วาวโคตรไปแล้ววาวโคตรไปแล้วเดี๋ยวเอายกแคมบอ,อกดูดูฝาอีกทีนึงอ่ะน้ำเข้านะสูบนี้ นะปเกินรอดช่องเดี๋ยวจะเอาฝาไปเช็คใหม่เจบาเจว้าวใหม่นะฮะแล้วก็จะมีเบิกมูเล่หนึ่งตัวมูเล่หน้าเครื่องฝาผูด้วยน่าจะเชื่อมแล้วปาดฝาใหมโอเคดูนะเดี๋ยวจะอถอดทอยดีมาล้างดูแมปเต็นเตอร์นี่มันมาอยู่ประมาณนี้แมปเต็นเตอร์นะฮะ นี่ปั๊มน้ำนะปูมาเลยก่อนหมดแล้วนะเปลี่ยนชุดลูกหลอกตั้งตัวตามเลยนะฟงปะกินฟ้าสูบฟ้าสูบอ่าตามนี้นะก็คือเชื่อมเชื่อมรอยผูแล้วก็ปาดใหม่ใส่หน้าใหม่นะฮะน้ําที่ว่าน้าเข้าเครื่องอันนี้รอยเชื่อมก็แต่พานเทมิ่งปั๊มน้ําลอกตั้งลอกตามนะ ระบบไฟนะฮะสายไฟ,ไฟเดี๋ยวต้องความจริงมันต้องเปลี่ยนชุดสายไฟเนี่ยต้องมาไล่ไฟใหม่กัแล้วก็เนี่ยปักนี่อันนี้ตัวนี้ตัวทานทาน,น,นเดี๋ยวเอาออกเลยแล้วก็หาปักเดิมมาใส่ใหม่ดูน้ำมันเครื่องอ้าไล่ประกอบกันอ่าอันนี้ก็ คอยเปลี่ยนทั้งหมดสี่ตัวนะแล้วก็หัวเทียนสี่หัวอันนี้จะเป็นคอยที่มากับลูกค้าเป็นของเทียมนะแล้วก็นี่ที่ใส่มาแล้วใช่ไม่ได้นะโอเคตามนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นคอยแท้นะท่า,าหลังจากประกอบฝาเรียบร้อยนะนะฮะประกอบฝาเรียบร้อยอใส่ระบบไฟกล่องกึง่งมาติดเครื่องดูนะฮะ เดิเดนนิ่งอยู่เบิ้ลได้ปกตินะเดี๋ยวเราไปไล่ทำแอร์ก่อนไล่ดูแอร์ระบบแอร์พัดลมพัดลมหม้อน้ำนะดูความร้อนนะ ลมจะทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิถึงครึ่งหนึ่งนะฮะอ่าเดี๋ยวรันเครื่องดูพัดลมพัดลมว่าทำงานไหมพัดลมทำงานปกตินะฮะในความร้อนอยู่ที่ครึ่งหนึ่งอ่าทำรอบตับเปลี่ยนรีเลย์ด้วยนะ1ตัวีลมออันนี้ก็จะทำงานประมาณ ถ้าเป็นซีนจีก็อยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีความร้อนได้ที่พัดลมก็จะหยุดทํางานนะฮสมมติว่าระบายความร้อนได้ดีปกตินะมันก็จะหยุดทํางานรอบรอบต่ําในกรณีมีปัญหานะฮพัดลมจะทํางานรอบสูงตอนนี้ทํางานรอบต่ําถือว่าโอเคนะมะอน้ําร้อนสองข้าง เดยวผ่านนะดี๋ยเลอัน,นี้ลูกค้าเชื่อมไว้นะที่มาตะบัดอ่าโมเลหนากเรื่อ่าดับเรียบร้อยประมาณหนึ่งนาทีนะฮะโอเคเดี๋ยวรอไปเก็บทําแอร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บรายละเอียดใหม่แล้วก็ลองวิ่งเทสดูันี้ก็ไล่ทําระบบแอร์มาเรียบร้อยนะก็มีชุดหน้าคาัดคอมชุดหน้าคาัดคอมนะเซนเซอร์แล้วก็ทั้งหนูตู้แอร์นะฮะ ่หน้าคัดใสกองในรังผึ้งอก็พัดลมคอนเดนเซอร์นะหนึ่งตัวพัดลมตัวเล็กพัดลมคอนเดนเซอร์หนึ่งตัวเรียบร้อยนะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นพัดลมคอนเดนเซอร์ตัวใหญ่แล้วก็ท่อนะเปลี่ยนสองเส้นนะเนี่ยอันนี้เปลี่ยนวันที่ไปแล้วเปลี่ยนไปสองเส้นตามนี้แถวใส่ประกอบ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยอ่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวไปลองวิ่งเทสกันดูอีกทีทดสอบวิ่งเทสนะฮะหลังแก้ไขอ่าแอเออ,เ,อ,อเย็นปกตินะฮะเย็นร้อยรถอัตราการเร่งใช้ได้เลยวิ่งดีนะฮะรอบเดินเบาก็เดินนิ่งนะะ นี้รอบเดินเบาเปิดแอร์ด้วยอันนี้ก็จะวิ่งเทสรวมๆประมาณยีกิโลประมาณนี้นดยประมาณสำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเคสนี้อ่า ค้าส่งออกมาให้ตรวจเช็คเก็บงานนะเบื้องต้นรถสตาร์ทไม่ติดมีเสียงการ์ดรั่วอะไรประมาณนี้นะดีติดติดแล้วก็สัน่นอะไรประมาณนี้หลักๆเลยนะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟาสูบอันนี้เคยเอาลูกค้าน่าจะไปเปิดฝามาแล้วนะฟาสูปทํามาแล้วแต่ว่าประก็นเป็นประก็นเทียบนะอันนี้เราก็ได้ทําการเปลี่ยนประก็นใหม่พวกคงพวกคอยนะคอยเปลี่ยนใหม่เป็นของแท้หมดเลยหมดสี่ตัวนะโอ้โหมดินอะ่า ฝาตูบเปิดออกมาเปลี่ยนปะเก็นใหม่ให้เป็นป,ะเ,นนะป,ปะเก็นเหล็กนะแล้วก็ฝาตูบมีรอยก็เลยเอาไปเชื่อมแล้วก็ทำฝาเนี่ยบาาเที่ยววาลเปลี่ยนเปลี่ยนวาลนะสูบสามกับสูบสี่สูบสามสูบสี 3, ส่ 4, ้องสูบเป็นสีนอรวาลเชื่อมฝาปาดฝาใหม่เปลี่ยนสายพันธุ์ที่มีแล้วก็ระบบรีโมทนะรีโมทไม่สามารถปลดล็อกได้แล้วก็ทำการอัพรีโมทใหม่ วันนี้ปลดล็อกได้เรียบร้อยรุนตาร์ดได้ปกติระบบไฟลูกค้าต่อคอมไวอันนี้ก็ไล่คืนเดิมหมดแล้วระบบแอร์ระบบแอร์นะท่อแอร์รั่วด้านหน้านะสองเส้นที่เข้าคอมนะสองเส้นนั้นก็เปลี่ยนพัดล,ลมคอนเซนเซอร์ล้างตู้แอร์ทั้งระบบนะล้างตู้แอร์ทั้งระบบใส่กรงใส่กองแอร์ใส่กองแอร์ก, Air, ก, Air, ก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยนะอันนี้ก็เตรียมตัวส่งกลับบ้านได้นะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเจ้าเวลากับคุณช่างต้นตาทาชนบุรีไงรถแปดตัวที่สอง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 เรื่องรถทาทานุ่งถุงช่างต้นทาทานชนบุรีซื้อขายซ่อมจบเพ่ที่เดียวนะจ๊ะ